สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ใน mini world เอาชีวิตรอด EP ที่ 5 เยี่ยมเลย โอ้ วางบล็อกนั้นได้ไหมนะ โอเค ลองดูดิ ฮะ แปลกๆนะ แปลกๆนะ ดีเอาดาบตี โอเค วันนี้ผมจะทำอะไรก็ไม่รู้เลย ผมจะมาขยายฟาร์มหมูดีไหมขยายพันธุ์ฟาร์มหมู ขยายพันธุ์ฟาร์มหมูคือขยายพันธุ์หมูนะครับผม คลิปที่แล้วผมทำฟาร์มหมูไปใช่ไหม ผมต้องการ มันเยอะๆเลย มันเทศเยอะๆ ไม่ใช่มันเทศ มันสำปะหลังเยอะๆเลยเนี่ย มันเทศ มันเทศนั่นแหละ มันเทศนี่คือ โอ้ มีอะไรโตบ้าง ข้าวโพดโต ข้าวโพดที่โตก็ตัดไปเลยก็ได้ ได้ไหมข้าวโพด เอ้า ข้าวโพดผมเหรอ แต่ข้าวโพดนี่คือผมเห็นเยอะมากเลยนะ ผมไปทางข้าวโพดไปก่อน ไปเอาข้าวโพดมา เฮ้ย นี่ อันนี้ อ๋อ โอเค ตาถั่ว ได้ผลไม้บูยักษ์มาแล้วนะ คือจริงๆผมปลูกไว้แหละ อันนี้คือเป็นเกาะลอยฟ้าที่ผมผิดหวังมากที่สุดในโลกเลยนะครับผม มันเป็นเกาะลอยฟ้าที่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เนี่ยที่ผมบอกว่าถูกทำไม ที่บอกว่ามีเยอะเนี่ยก็คืออย่างนี้ครับผม อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วโยนทิ้งไป คือมันมีเยอะให้เยอะด้วยครับผม แต่มันไม่ให้เมล็ดนะ ไม่แน่ใจนะว่าข้าวโพดเนี่ยสามารถเอาไปทำเป็น อาหารได้หรือเปล่านะ อาหารที่ทำจากพืช แต่ว่าต้องลองดู ถ้าลองดูก็ไม่เสียหายอ่ะ อันนี้ข้าวโพดโตแล้วยังอ่ะ น่าจะยังไม่โต น่าจะยังไม่โตแหละ โอเค ข้าวโพดนี่คือไม่รู้เป็นอะไรของมัน มันดูยังไงว่าโต มันเทศ โอเค โต๊ะข้างนอกดูซิทำ อาหาร นี่ ทำมาให้หมด โห ผมจะไม่ถืออาหารเข้าไปนะ เดี๋ยวมันตาม ปึ๊บปึ๊บ โอเค อ่ะ จะกินก็กินนะ เจ้าหมู โอเค เนี่ยคือฟาร์มหมูนะ ผม อยากเลี้ยงหมูเพราะว่ามันให้เนื้อได้แล้วก็ มันได้ขี้ด้วยครับผม ขี้มันก็จะเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยแหละ ผมก็เลยคิดว่าถ้าเลี้ยงหมูก็น่าจะคุ้มแหละ มั้ง ไฟมา ปิดไฟเผาอาหารแบบ <coughs> มา ปึ๊บ อันนี้มา คือผมจะ เอาไปทำเป็นคบไฟที่ใช้งานได้นะครับผม ทำยังไงง่ายมาก เอาแปะไว้กับพื้นอย่างนี้ แล้วก็ใช้คบไฟ จุดไฟให้อย่างนี้ ทุบทีนี้มันก็จะกลายเป็นคบไฟที่ใช้งานได้ โอเค คบเพลิงนั่นแหละ เฮ้ยมันกินแล้วมันกินแล้ว อีกตัวนึงกินดิ กินดิบ้า กินดิไอ้บ้า กินมัน ไม่กิน ไม่กินก็ไม่ต้องกินอ่ะ มีขี้บ้างไหม ทำไงต่อดี คือผมต้องการให้มันพวกนี้มันโต เอ้ย เหมือนว่าข้าวโพดเนี่ยจะสามารถไปทำเป็นอาหารหมูได้นะ ไม่ใช่อาหารหมูหรอก มันคืออาหารเลยแหละ อาหารที่สัตว์กินพืชอ่ะ เฮ้ย หมูน้อย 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 หลับอยู่ด้วย เดี๋ยวตอนรอให้มันตื่นก่อนแล้วค่อยเก็บขี้มัน ทุเรศมาก เก็บขี้หมู ใช้อะไรเก็บขี้หมูมือเปล่า มันยังหลับอยู่เลยอ่ะ เอาไงดี หมู แต่ตอนนี้หิว กิน ไปเอา ตรงเนี้ย เนื้อย่างไว้ก็ไม่มาเก็บเนาะ คือ mini world อ่ะ บางคนคืออัปเดตแล้วนะ คือ ผมก็อยาก เล่นแบบ mini world อัปเดตเหมือนกัน คือผมไปติดตามข่าวสาร mini world ไง แล้วคือผมไปเห็นคลิปหนึ่งอ่ะของช่องทาง mini world ที่แบบ บอกว่า mini world อัปเดต คือมันผมไปดูแล้วคือเล่นน่าเล่นมากเลย mini world ตอนอัปเดตเวอร์ชัน 1.7 หรือเปล่า 1.7 หรือ 1.8 คือ ให้หมดเลย เอาให้มัน เอามันออก อ๋อ เฮ้ย เจ้าหมู อ๋อ ลืมถืออาหาร ขี้ลืมจริงๆเลย ใครเนี่ย ไก่ แอก ฉันเอาแค่หมูเท่านั้น เฮ้ย เฮ้ย จะไปไหน ตามมา ตามมา เจ้าหมู เข้ามา เข้ามาทีละตัวดิ เป็นปัญหาของคนเลี้ยงหมู นะครับผม เข้ามาข้างใน โอเค ปิดประตู กินอาหารด้วยนะ ไม่กิน อย่ากินดิ เออ กิน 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 กินไป กิน กินไปก็ได้ มันเทศ ข้าวโพดโต ตีข้าวโพด ได้ข้าวโพด จุย เฮ้ย ผมเพิ่งสังเกตนะว่าผลไม้เกล็ดยักษ์มันโตแล้ว ใช้มือเก็บใช่ไหม ผลไม้เกล็ดยักษ์นี่มันกินตอนนี้ไม่ได้นะ เอาไปทำเป็นชิ้นเล็กๆก่อน นี่ นี่ กิน ได้เมล็ดไหม ได้ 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 โอเค ปลูกไว้ กินให้เลือดเต็มเลย ขึ้นไม่เต็มอะแต่99โอเค ปลูกคืน ใกล้มืดละโอเคมืดละ เข้าไปนอนดีกว่า คือตอนนี้ผมขออัปเดต mini world ผมนิดนึงนะคือผมมี map ที่ ผมไปแอบสร้างมานะ เป็น map ต่อสู้กับ map parkour นะ คือ map ต่อสู้ก็จะเป็นการต่อสู้ในป่าอะไรประมาณนี้ส่วน map parkour ก็คือ ซึ่ง map parkour ก็คือ map parkour ธรรมชาตินะ คือมัน parkour มันยากไหมมันก็ไม่ได้ยากนะแต่ที่มันน่ารำคาญคือมันแบบ เช้ากันเช้าค่ำเช้าค่ำแบบสลับกันเลยเร็วๆเอ้ยหมูลับเอ้ยมีหมูแล้วมีหมูแล้ว โอ้สี่ตัวสี่ตัวอุ้ยหมูสี่ตัวเลยเว้ย <laughs> คือหมูมันขยายพันธุ์ง่ายนะครับผม เพราะมันออกลูกทีมันออกลูกไม่ได้เป็นตัวนะมันออกลูกเป็นเล้า <laughs> มันออกลูกเป็นแบบ <sighs> เยอะมากอะแต่ละที ผมรอหมูตัวนั้นตื่นผมจะไปเก็บขี้มันมาเล่นเก็บขี้มัน ไม่มีอาหารนี่ว่า เอา ผมถืออาหารแล้วมันจะทำให้ หมูมันตื่นไง ใช่ไหมพวกนี้ผมก็เก็บไปก็ได้นะเกะกะ ส่วนหมานี่ก็ ตายซะ เฮ้ยหมาเร็วแหละ ดาบผม เหล็กไม่มี มีเหล็กไหม เหล็กไหม เหมือนจะไม่มีอ่ะ ไม่มีเหล็ก ไม่มีเหล็ก เดี๋ยวต้องขุดเลยเหมืองเพิ่ม EP หน้าแล้วกัน หรือทำ EP นี้เลย โอ้ทำไมจ้องหน้าตาน้องหมูน่ารัก หน้าตาคือหมูในเกมนี้คือผมมันน่ารักมากเลย ดูหน้าตามันดิหน้ามันดิหน้ามันหน้ามัน เป็นบ้า เนี่ยดูหน้ามันดิโอ้ ดูหน้ามันดี น่ารัก โอเค ส่วนไก่ก็ เกมอะไรค่ะ หมู เก็บไว้ดีกว่า อย่าเพิ่งลากมันเข้า คอกหมูเพราะว่าไม่มีอาหาร ชิปอัจฉริยะนี่ผมจะเอามาจากไหนเนี่ย คือบางคนก็บอกว่าไปซื้อบนเกาะลอยฟ้าสิเกาะลอยฟ้าที่บ้านผมมันไม่มีอะไรเลย เนี่ย ไม่เชื่อลองไปดู EP 4ได้ผมขึ้นไปแล้วมันไม่มีอะไรเลย โอ้ผมรำคาญไอ้ตรงนั้นตรงนี้เอาออก นะแปะไว้ข้างๆ เฮ้ย เก็บเกี่ยวผลผลิต โอ้ คือมันเทศ ได้มา11อันเลยเหรอ ปลูกไว้ ปลูกไว้ ต้องใช้กี่อันในการทำอาหารนะ ต้องใช้5อัน ช่างมันเถอะ อุ้ย เข้ามาเข้ามาอย่าเข้ามา เข้ามาก็เข้าอ่ะจะเข้าก็เข้าอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะแล้วก็ห้ามออกนะโอเค ผมระแวงหมูออกมาเลยอ่ะโดยเฉพาะไอเนี้ย โดยเฉพาะไอตัวเนี้ย ถามว่าในเกม mini world ดูเพศหมูยังไงเหรอคือหมูตัวผู้อ่ะมันจะเป็นสีชมพูครับผมส่วนหมูตัวเมียจะเป็นสีชมพู หางหมูตัวผู้เนี่ยมันจะเป็นม้วนอย่างนี้ส่วนหางหมูตัวเมียก็จะเป็นม้วนๆกันเหมือนกันนะครับผมตาของหมูตัวผู้เนี่ยจะเป็นตาสีดำนะส่วนตาของตัวเมียจะเป็นตาสีดำล้วนเหมือนกัน หมูตัวผู้เนี่ย จะไม่ค่อยขี้ หมูตัวผู้เนี่ยจะขี้บ่อยนะครับผมส่วนหมูตัวเมียก็จะขี้บ่อยเหมือนกันนะ <laughs> อันนี้ไปทำอะไรดี ปลูกมันแล้วกัน อ่ะ ไปโตด้วย ว่า ทำไม EP นี้มันดูเงียบเหงาจังเลยไม่ได้ทำอะไรเลย เหมืองก็ไม่ได้ลง จนแร่หมดบ้านแล้วเนี่ย เหมืองก็ทางนี้เลยนะครับผม แวบลงบันไดมาอย่างนี้เลย <laughs> เนี่ยแล้วก็มีตรงเนี้ยที่ผมตอนแรกอะผมทำเป็นฟาร์มหินไง แต่พอผมขุดไป อ้าวนี่มันเหมืองนี่หว่า <laughs> แล้วผมก็ได้ทำการปลูกต้นไม้ในทะเลทราย เอ้ยทะเลทรายบ้าเลยล่ะ ชายหาดนะครับผม ก็มันเป็นต้นไม้ที่ มหัศจรรย์มากนะ ผมจำได้ผมปลูกต้นวอลนัทไปด้วยนะ แต่จำไม่ได้ว่าปลูกตรงไหน อ๋อนี่ไง ต้นวอลนัท <laughs> แต่ตรงนั้นมีทะเลนะ ก็มันมีทะเลสองฝั่งอะ ไม่เดี๋ยวนะ ทำไมมันเป็นทะเลฝั่งที่ ผมเคยเห็นทะเลฝั่งที่สองด้วยไม่ใช่เหรอ โอ้ย ไม่มีอะไรกินเลย กินปลาไปก่อนเลย อาหารล่าเพิ่มไปดีกว่า จ้อ ไก่ก็ จ้อ โอ้ไม่โดน ไม่โดนคิดจะเข้า โอ้ อะไรอ่ะ อุ้ยเนื้อปลาฟรี แล้วปลามันมาขึ้นอยู่บนนี้ได้ไง ขึ้นมาอยู่บนนี้ได้ไง มาดิ โอ้ เส้นได้ กลับมาแล้วครับผม พี่เสื้อทุบเลยนี่แน่ บังอาจมากที่มาทำหญ้าบ้านให้กลายเป็นดอกอาวาเก เผาเนื้อเลยนี่ในมันไส้ เนื้อไก่คือมีเยอะมาก เก็บ โอเค แล้วก็ต้องไปดูข้างนอกต่อ โดด เสร็จแล้ว กินไปเลยก็ได้ หิว เฮ้ย มีเนื้อนี้ด้วยว่ะ โอเค กินแล้ว โอ้ อาหารเหลือน้อยมากเลย หมูใครอยากกินปลาไหมอยากกินปลาไหมหมู อยากกินปลาไหมหมูบ้าไหนกินปลาไอ้บ้า คือมีหมูตัวใหญ่3ตัวมีลูกหมู4ตัวรวมเป็น5ตัว ผีเสื้อมันน่ารำคาญนะฆ่าทิ้งไป ชึบ ได้หมดแล้วเดี๋ยว เอามันให้เท่าไหร่เนี่ย คือบ้า กินอาหารร้อน อุณหภูมิ+1นกนางนวล นกนางนวลหรอ ตายซะ ไอ้นกนางนวลไร้ค่า แกด้วยผีเสื้อแกมันไร้ค่า นี่ไง อ่ะ เฮ้ยจะมืดละไปนอนก่อนดีกว่า เก็บไก่ให้เรียบร้อยเข้าบ้าน เก็บของที่ไม่ได้ใช้ ไข่ไก่ก็ทิ้งไปเชือกนี้ไม่ได้ใช้ไอ้นี่ยิ่งหนักเลย จึ๊บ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 ไอ้นี่ก็สร้างมาเยอะเกินเก็บไว้เผื่อได้ทำฟาร์มตัวอื่นบ้างไม่ใช่หมู ไอ้บล็อกเสียเนี่ยคือไอ้เนี่ยไอ้แผ่นเสียเนี่ยคือจริงๆนะ มีตั้งแต่ตอนแรกแล้ว นอนเอ้ยแต่ผมมีแร่ไทเทเนียมนี่หว่า มีไทเทเนียมหรอไทเทเนียมหรอ มีไทเทเนียมนะครับผมก็เผาไทเทเนียมไปนะ หวัดดี ฉันรู้ว่าแกน่ะคือไฟที่ไม่ร้อนแกคือไฟความเย็นแรงสูงใช่ไหม โอเคเข้าใจละ <laughs> มุกอะไรเนี่ย ไงไทเทเนียมนี่เป็นแร่ที่หาได้ยากนะครับผม หาได้ตามใต้ดินดาวโฮลัสแล้วก็เกาะลอยฟ้านะ แต่ตามใต้ดินจะยากนิดนึงคือเกาะลอยฟ้าคือมีเยอะเยอะนะ แต่ที่เกาะลอยฟ้าในแมปผมมันน้อยน้อยเหลือเกิน เผาช้ามาก โอเคได้ละ ขาดไม้เดี๋ยวดูก่อน เคียวไทเทเนียม คอนไทเทเนียมใช้ sardonyx ผมไม่แน่ใจว่าหาจากไหนนะ แต่ผมว่าถ้าสร้างขวานไทเทเนียมจะคุ้มไหมอะ ต้องลองดู ขวานไทเทเนียม คือที่ผมค้ามาเนี่ยเพราะว่า คุณดูนะ มันจะทำให้ผมตัดไม้ได้ง่ายสุดๆเลย แต่ว่ามันจะช้านิดนึงนะครับผม ไม่ใช่นิดนึงหรอกมันช้ามากเลย ไม่แน่ใจว่าจะไปลามไปต้นไม้ต้นอื่นหรือเปล่า นี่เห็นไหม โอ้ ตัดทีเดียวทั้งต้นเลย ตัดได้ทั้งต้นเลย ได้ไม้มาเยอะมาก คือใครที่บอกว่าให้ตัดต้นไม้ให้ใช้ skill ตรงนี้นะ คือมันทำไม่ได้แล้วนะ มันต้องใช้ตรงนี้อย่างเดียวนะ แต่คือผมตัดต้นไม้ไปประมาณ 4-5 ต้นแล้ว ดูดิ ดู ความทนทานยัง คือแบบยังทนน่ะ ตัดไป 4-5 ต้นแล้วมันยังไม่เป็นอะไรเลย ว่าน่าจะดีแหละขวานไทเทเนียมเพราะผมยังหาทั่งทองสเตนเลสไม่เจอนะ ทั่งทองสเตนคือถ้าผมจะทำเลื่อยไฟฟ้าผมต้องไปดาวฮูรัสให้ได้ก่อน ตอนนี้ผมไม่มีชิปอัจฉริยะผมจะไปได้ยัง เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม เนี่ยไม้ที่ผมได้มาก็ประมาณนี้นะ ค่อนข้างเยอะเลยเจียว ดูนะเดี๋ยวผมจะดูว่าความทนทานมันคือเท่าไหร่ ขวานไทเทเนียมนะครับผม โอเคชัดเจน Enchant มันใช้ได้3อย่างนี่หว่า
ทำไมทำไมทำไม
เดี๋ยวนะขอดูกันนะเฮ้ย มันเพิ่มหรือเปล่าอ่ะ ตอนแรกมันมี4ตัวมันเพิ่มมา1ตัวที่เห็น อู้นอน โอเค ช่างมันเถอะ คือตอนนี้ต้นไม้ในทะเลทรายต้นไม้ในชายหาดผมมันโดนตัดทิ้งไปแล้ว นะครับผม เอาล่ะครับตอนนี้ก็นั่นแหละ คือผมได้อาชิเมะขยายฟาร์มหมูมานะผมว่าหมูมันน่าจะขยายพันธุ์ละ ผมจะลองตัดต้นมะพร้าวดูนะเฮ้ยต้นมะพร้าวคือตัดง่ายกว่าต้น อื่นนะเพราะมันน่าจะแบบมีอะไรดีกว่าตัดง่ายจริงๆ
ไอ้ตรงกลาง
มันตัดง่ายจริงๆแหละเจ้านี่ อู้ คือตอนเนี้ยคนบ้ามันอัปเดตแล้วนะครับนะส mini world แต่ตอนนี้ผมยังไม่อัปเดตเลย ใจร้ายจริงๆส่วนไม้
กระต่ายไก่พันธุ์กระต่ายไก่พันธุ์
ที่ผมตัดมาได้ก็ กี่กองนั่นนะ
จิ้งจอกเก้าหาง
6 กอง
จิ้งจอกสามหาง
คนบ้ามันเหิด mini world เวอร์ชันใหม่
ปกติแกมีเก้าหาง
อย่าออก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 
กวาง
ขี้เหรออ๋อขี้อยู่ในตัวละ
นี่ไงกวาง
ไอหมูตัวนี้เดี๋ยวปล่อยให้มันโตข้างนอกแล้วกันเพราะมันไม่ยอมเชื่อฟัง
โอ๊ย มันเดินตามมันทำไมเนี่ย
เชื่อมาเถอะคนบ้ามันชอบพูดเพ้อเจ้ออะไรของมันก็ไม่รู้ แต่ว่าไม้ผมนี่คือตัดมาเยอะมากมาก ตัดมาแบบประชดชีวิตอะ
นี่คือโลกที่มีแต่สัตว์กลายพันธุ์
ยาวอ่อน
กระต่ายก็ไม่
คนบ้ามันเหิมนี่เวอร์ชันใหม่นะครับผม นะ
แต่คุณไม่เก่งไงคุณก็เลยยังไม่อัปเดต
มันไม่เกี่ยว
เดี๋ยว นี
มันปัญญาอ่อน่
มีสัตว์กลายพันธุ์
เฮ้ยผมมีมะพร้าวด้วย
ไ
ใบมะพร้าวไม่รู้มาทำอะไรได้
อ้หมูกับไอ้หมูกับ
โอเค
กระต่ายอย่าไปกวนเขาไอ้กระต่ายหน้าหมา
อ๋อเฮ้ย
เฮ้ย
น้องหมูน้อย
เดี๋ยวมันตอบอะไรด้วยเนี่ย ตอบมันเป็นยังไงกับเดี๋ยวไป
โอเคผมตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรแล้วอ่ะ คือผมมีไม้ ผลไม้ผมเก็บมาทำไมก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายมหาศาลนะครับ
กระต่ายกินอย่างนี้
กิน โอเค ใช้อาหารประเภทเนื้อสัตว์นะ คือผมรำคาญต้นไม้พวกนี้
เดี๋ยว
ผมจะทำการถางป่านะครับผม <laughs> ผมบอกว่าถางป่าใช่ไหมผมจริงๆผมตัดไปแค่ต้นเดียวเลย
ได้ไหมอ่ะ
แค่นั้นเลยตัดต้นเดียวจบ